ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ คุณได้เรียนจบคอร์สวิธีการทำเงินจากนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งคอร์สนี้นะคะ อาจารย์หนิงนะคะ ตั้งใจมากๆเลยที่จะแชร์นะคะ เทคนิคประสบการณ์ที่อาจารย์หนิงนะคะ ได้สั่งสมมานะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ สามารถนำออกไปปฏิบัติได้จริงๆค่ะ ซึ่งวิธีการที่อาจารย์หนิงได้แชร์ไปทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่วิธีการหาทรัพย์นะคะ วิธีการทำเงินนะคะ จากงานเช่า วิธีการทำเงินจากงานขายนะคะ มันสามารถทำได้จริงๆค่ะ อาจารย์หนิงรับรองเลยว่าถ้าหากว่าคุณทำตามที่อาจารย์หนิงบอกนะคะ และมีการวางเป้าหมายไว้นะคะว่าเราต้องการเงินที่เท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้งไว้เลยว่าเราจะต้องทำที่เท่าไหร่เพื่อให้ถึงเป้าหมายตัวนั้นนะคะ เพราะว่าเทคนิคต่างๆนะคะ ที่อาจารย์หนิงได้สอนไปจนทั้งหมดนะคะ เป็นสิ่งที่อาจารย์หนิงได้ผ่านมาแล้ว และลงมือทำแล้ว รับรองว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และถ้าหากท่านใดนะคะ ที่เรียนไปแล้วนะคะ อาจจะไม่เข้าใจนะคะ หรืออยากมีคำถามนะคะ เพิ่มเติมค่ะ สามารถติดต่อกลับมาได้นะคะ จะฝากข้อความไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าท่านใดนะคะ ฝากติดตามนะคะ อาจารย์หนิงนะคะ ได้ตามช่องทางต่างๆนะคะ แล้วเราพบกันนะคะ ที่ใดเนี่ยสามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ อาจารย์หนิงยินดีนะคะ ตอบทุกคำถามเลยค่ะ และอาจารย์หนิงนะคะ จะมีคอร์สอื่นนะคะ ต่อๆไปนะคะ เกี่ยวกับการทำอสังหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปก็ตามนะคะ การขายอสังหามือหนึ่งหรือมือสองก็ตามนะคะ ทุกท่านนะคะ สามารถติดตามนะคะ ได้ทาง Facebook นะคะ หรือว่าทาง ไอ จี ของอาจารย์หนิงได้เลยนะคะ และขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้เรียนบทเรียนนี้จนจบแล้วนะคะ และออกไปปฏิบัตินะคะ หวังว่านะคะ ทุกท่านนะคะ จะประสบความสำเร็จจากวงการอสังหาริมทรัพย์นะคะ อาจารย์หนิงขอแสดงความยินดีกับทุกท่านไว้เลยในที่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ